สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนะครับ bewell enfold Cool นะครับเก้าอี้ Ergonomic ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะครับเก้าอี้ Ice Mesh เจ้าแรกของประเทศไทยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างความเย็นหรือลดอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่คลายร้อน สามารถเหมาะกับออฟฟิศแล้วก็สำหรับคนที่นั่งทำงานยาวๆนะครับ กับประสบการณ์ที่นั่งมาประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะว่าเจ้าตัวนี้ดียังไง โดยสิ่งที่ผมประทับใจนะครับสำหรับเจ้าตัวเก้าอี้ ergonomic จาก Bewell ตัวนี้นะครับ ก็ตามคอนเซปต์ของเก้าอี้เลยนะครับ ก็คือลุกก็ cool นั่งก็ cool นะครับ เรามาพูดถึง cool แรกกันก่อนนะครับ ก็คือทางด้านของรูปร่างหน้าตานะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับถือว่าออกแบบมามินิมอลสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือแม้กระทั่งเวลาเอาคุณเอาไปจัดอยู่ในห้องทำงานเนี่ยมันก็สามารถเข้าได้แทบจะเกือบในการตกแต่งห้องเลยนะครับ สามารถอยู่กับที่ไหนก็ได้ ในห้องนอนก็ได้ ห้องทำงานก็ได้ หรือจะเอาไปอยู่ที่ออฟฟิศก็ได้นะครับ ส่วนอีกคู่นึงนะครับที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นหรือว่าตัวชูโรงของเก้าอี้ตัวนี้เลยก็คือเจ้าตัวตะข่าย Ice Mesh ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมสามารถอธิบายได้แล้วกันนะคือจะให้มาพูดให้ฟังมันก็อาจจะไม่สามารถลิ้มรสหรือว่าแชร์ประสบการณ์เท่ากับคุณไปนั่งเองนะครับ สิ่งที่เจ้าตะข่ายตัวนี้สามารถทำได้ดีนะครับ แน่นอนว่าพอมันเป็นตะข่ายเนี่ยสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วคือการระบายอากาศนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยี Ice Mesh ของเจ้าตัวนี้นะครับ มันทำให้เวลาคุณที่สัมผัสหลังไปที่บริเวณที่พนักพิงตรงนี้นะครับ มันจะมีความรู้สึก ซึ่งมันไม่ได้ถึงขนาดแบบเย็นว้าวนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณสัมผัสได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าสบาย แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันจะแตกต่างกัน พอที่จะสัมผัสได้ อย่างเช่นถ้าคุณนั่งอยู่ในห้องแอร์อันนี้จะเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่าเวลาคุณสัมผัสเอาหลังไปสัมผัสเนี่ยด้วยความที่มันเป็นตะข่ายที่ระบายอากาศได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยสัมผัสมันก็จะทำให้รู้สึกเย็นแบบว่าสัมผัสได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่านั่งปุ๊บหนาวต้องเอาเสื้อมาใส่นะ แต่คราวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่มีความหนาบางมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ทั้ง2สถานการณ์ก็คือ เวลาผมทำงานตอนกลางวัน อาจจะมีเปิดแอร์บ้างปิดแอร์บ้างนะครับ เวลาคุณปิดแอร์เนี่ยสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณนั่งในเขาเรียกว่าเบาะหนังหรือที่ไม่ใช่เป็นตะข่ายนะครับ เวลาคุณทำงานโดยที่ไม่เปิดแอร์เนี่ยถ้าคุณลุกขึ้นมามันก็จะมีอาการที่แบบว่าโอ้โหหลังเปียกหรือบางทีเนี่ยไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าพนักพิง Ice Mesh ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทำได้ดีเลยก็คือเวลาคุณนั่งไปเนี่ย ผมอะตั้งพัดลมไปด้านข้างไม่ได้ไว้ที่ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ สิ่งที่ทำได้คือมันค่อนข้างที่จะสบาย แล้วก็ระบายอากาศได้ดีในระดับหนึ่ง แต่พอคุณยกเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเข้ามานั่งอยู่ในห้องแอร์เนี่ย สิ่งที่เห็นแตกต่างเลยคือเวลาคุณเอาหลังไปสัมผัสกับเจ้าตัวพนักพิงตรงนี้นะครับ มันจะให้ความรู้สึกแบบเย็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้เนี่ยผม confirm จริงๆนะ แล้วก็คราวนี้เรามาพูดถึงสเปคอื่นๆ ของเจ้าตัวเก้าอี้ bewell enfold Cool ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องขนาดนะครับ เพราะว่าทางด้านของตัว Enflow ตัวนี้เนี่ยรองรับขนาดสำหรับคนที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่ได้โอเคนะ ผมสูง100ประมาณ 78 เนี่ย อันนี้ผมปรับพนักพิงหัวเนี่ยถือว่า ประมาณนึงนะรองรับหัวรองรับคอได้ดีแล้วก็น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 74-75 นะครับผมนั่งเนี่ยคือที่เหลือเฟือแน่นอนสามารถผมจะ insert ให้ดูแล้วกันคือสามารถนั่งขัดสมาธินั่งอะไรได้สบายเลยนะสำหรับสเปคตัวนี้นะครับมันรองรับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 190 เซนนะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักทั้งหมดได้ถึง 150 กิโลกรัมนะผมเลยมองว่าสำหรับคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่สามารถนั่งเก้าอี้เจ้าตัวนี้ได้แบบโดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับส่วนเรื่องการรองรับสรีระร่างกายหรือว่า ergonomic ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเก้าอี้ ergonomic อยู่แล้วนะครับเรื่อง lumbar เรื่องการปรับพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็ทำได้แทบจะทุกจุดแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับเรามาดูกันที่การปรับแต่งเก้าอี้มาดูกันที่พนักพิงแขนนะครับปรับได้เป็นแบบ3มิตินะครับก็คือขึ้นลงนะครับ หน้าหลังนะครับแล้วก็ซ้ายขวาอันนี้ก็ถือว่าปรับได้ละเอียดระดับตามมาตรฐานทั่วไปนะครับคราวนี้เรามาดูตรงที่เป็น lumbar support นะครับหรือส่วนที่ support หลังนะครับมีปุ่มปรับขึ้นลงหรือว่าเข้าออกเพื่อให้กระชับแผ่นหลังนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาหลังแอ่นเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับให้ตรงจุดเพื่อแก้อาการปวดหลังให้ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็สามารถปรับนะครับขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายครับก็กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ก็ปรับยกขึ้นเพื่อดึงขึ้นนะครับแล้วก็นั่งเพื่อปรับให้ขาคุณเนี่ยไม่ลอยจากพื้นนะครับอย่างนี้ผมปรับลงปุ๊บ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะมันอยู่ตรงนี้ใช้งานได้ค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็ในส่วนที่ต้องบอกว่าผมชอบที่สุดนะครับก็คือเจ้าตัวแกนตรงนี้นะครับที่ปรับความหนืดในการเอนหลังได้นะครับหมุนเพื่อปรับความหนืดหรือว่า คุณชอบหนืดมากหนืดน้อยเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะคุณก็สามารถมาปรับที่แกนตรงนี้ได้เลยนะครับหมุนเข้าหมุนออกอันนี้ก็คือต้องลองนะว่าแต่ละคนเนี่ยชอบหนืดมากหนืดน้อยแค่ไหนนะครับก็ปรับได้ค่อนข้างดีนะอันเนี้ยถ้าผมแบบผมชอบหนืดประมาณนึงเพื่อที่ทิ้งน้ำหนักแล้วมันไม่ได้หงายหลังไปเลยนะครับมาดูส่วนตรงที่ปรับพนักพิงศีรษะนะครับปรับสูงขึ้นลงเนี่ยได้12ระดับนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าคุณชอบระดับไหนนะครับนอกนั้นก็คือสามารถปรับองศานะครับเพื่อรับกับการรองรับสรีระของศีรษะคุณได้นะครับอันนี้ถือว่าปรับได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ปรับได้ถือว่าระดับหนึ่งมันไม่สามารถยื่นเข้ายื่นออกได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับการปรับแต่งต่างๆของเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองให้เฟิร์สนะที่ยังไม่เคยนั่งเก้าอี้ตัวนี้มานะมาลองพูดถึง first impression ว่าเวลานั่งปุ๊บเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับอ่ะลองมานั่งดู
ก็สบายดี
จุดเด่นคือไอ้ข้างหลังรู้สึกว่าเย็นผิดปกติไหม
เย็น
ใช่คือมันเย็นแบบว่าคือมันไม่ได้เย็นถึงเขาเรียกว่าอะไรเย็นเจี๊ยบนะ
เออเออมันจะเย็นกว่าปกติ
แต่คือมันสัมผัสได้ว่ามันเย็นอะเหมือนคุณเปิดพัดลมจ่อหลังอะไรประมาณนั้นอะ
ใช่ เพราะจริงๆต้องบอกว่านี้ก็ปกติก็เป็นคนใช้ตะข่ายอยู่แล้วคือก็เป็นคนใช้เก้าอี้ประมาณนี้อยู่แล้วแต่ปกติก็จะ
อ่า
feel แบบอุณหภูมิห้องอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าเย็นแบบรู้สึกประมาณนึง
อ่า แล้วนี่เปิดแอร์อยู่ในสตูเนี่ยคือเย็นแบบชัดเจน
ใช่ คือมันไม่ได้เย็นแบบโหเย็นเจียวมันจะเย็นขึ้นแบบ2 องศา3 องศาประมาณนี้นะครับ
อะไรประมาณนั้นซึ่งที่จริงพวกเราทำงานเองเนี่ยต้องใช้คำว่าเรานั่งทั้งแบบเปิดแอร์และปิดแอร์
ใช่สลับสลับไป
ใช่ ใช่มันก็ค่อนข้างที่จะช่วยนะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา
อ่า
สำหรับบางคนนั่งเขาเรียกว่าอะไรทำงานห้องพัดลมแล้วแบบเป็นเก้าอี้หนังหรือแบบเก้าอี้ผ้าเนี่ย
อ่า พังแน่นอน
ใช่นะครับ
นะครับ
แล้วก็เรื่องความกว้างความใหญ่ก็สบายไหม
อื่นๆก็อันเนี้ยลองปรับเจ้าตัว
พนัก
แขน
แขนมันขึ้นลงได้
ก็ โอเคนะก็คือปกติผมจะนั่งทำงานในสภาพเนี่ยก็สบาย แล้วก็จริงๆตัวเนี้ยคือถ้าคุณไม่สบายอ่ะจริงๆพวกเนี้ยมันปรับได้ทุกอย่างเลย
ใช่
ขึ้นลงได้หมดนะครับ
ก็แล้วแต่ว่าโต๊ะคุณ
ชอบประมาณไหน
สูงเท่าไหร่คุณชอบนั่งยังไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอันนี้ขอพูดไว้หน่อย
ใช่
Bewell เขามีเขาเรียกว่าอะไรเวลาคุณจะไปซื้อปรึกษาได้
อ่าไป
ท่านั่งที่ถูกต้อง
ใช่แล้วจริงๆอย่าง Bewell อ่ะก็จะมีโชว์รูมด้วยก็ไปลอง test กันได้จริงๆคุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับรุ่นนี้ก็ได้แต่คุณอาจจะเหมาะกับ
ใช่
Bewell รุ่นอื่นก็ลองเข้าไปดูกันครับ
ใช่ครับก็ประมาณนี้สำหรับคนที่อันนี้คือมาลองนั่งครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สรุปโดยรวมนะครับสำหรับประสบการณ์การใช้งานหลังจากที่ผมนั่งมาประมาณนะ2เดือนสำหรับเจ้าตัว bewell enfold Cool ตัวนี้นะครับสิ่งแรกที่ประทับใจเลยก็คือมันระบายอากาศแล้วก็เพิ่มหรือว่าผมใช้คำว่าลดอุณหภูมิแล้วกันเวลาแผ่นหลังคุณนั่งเนี่ยอันนี้คือเห็นชัดเจนสำหรับคนที่ทำงานทั้งในห้องแอร์และไม่ใช่ห้องแอร์นะครับอันนี้เนี่ยคือเห็นผลมากๆแล้วก็ใช้งานสะดวกสบายรูปร่างหน้าตาเข้ากับทุกห้องจริงๆนะครับห้องนอนห้องทำงานอย่างที่บอกได้หมดทุกห้องนะแต่งง่ายมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอันนี้คือผมประทับใจส่วนตัวก็คือทางด้านการที่ปรับความหนืดในการเอนหลังเนี่ยสำหรับผมที่บางครั้งเวลาทำงานจริงๆก็อาจจะล็อกหลังให้มันเขาเรียกว่าอะไรตรงตลอดเวลานะครับแต่ว่าเวลาเรา relax เนี่ยบางเก้าอี้นี่ที่แบบว่าปรับได้แค่ล็อกกับไม่ล็อกเนี่ยพอเราเอนหลังเองเนี่ยมันรู้สึกว่าพอ น้ำหนักที่เราต้องการเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยคุณอยากจะให้มันฝืดหน่อยคุณก็อ่ะหมุนให้มันแน่นคราวนี้เวลาคุณทิ้งน้ำหนักในการเอนหลังมันก็ต้องใช้น้ำหนักประมาณนึงนะครับหรือถ้าอยากจะทิ้งตัวไปเลยก็ปรับให้มันอ่อนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมถูกใจตรงนี้มากเพราะว่าเวลาผมทำงานที่เกินสัก 4-5 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมก็จะเริ่มปรับและให้มัน relax มากขึ้นเริ่มมีนอนดูคอมพิวเตอร์เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยมาเวลาที่ผมปรับไม่ให้ที่มันล็อกเนี่ยบางทีเวลาปรับแล้วมันหนืดน้อยเกินไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สบายสำหรับตัวผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะนอกนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการใช้งานอยู่ในมาตรฐานที่ต้องเรียกได้ว่าดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับคนที่มีน้ำหนักมากหน่อยส่วนสูงมากหน่อยเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้รองรับได้แน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งคือลัมบาอันนี้ผมรู้สึกว่าชอบเพราะว่ามันปรับได้ค่อนข้างละเอียดจะแบบเข้าออกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอันนี้เนี่ยก็ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าอะไรล่ะปรับลัมบาเล่นอยู่แล้วเพราะว่าบางทีท่านั่งมันเปลี่ยนเวลาอีกวันนึงผมอยากจะ นั่งให้มันหลังตรงขึ้นชิดขึ้นคราวนี้เวลาหลังมันตรง lumbar ก็ต้องขยับขึ้นขยับลงแล้วบางทีอยากจะให้มันกดโดนจุดจริงๆเนี่ยก็หมุนคือผมดันสุดอยู่แล้วเพื่อให้มันดันสุดอะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะสัมผัสว่ามันแตะกับหลังเราจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวหลังจากที่ใช้มาผมไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจจะเรื่องระวังหน่อยก็คือตะข่ายเนี่ยถ้าหากโดนของมีคมเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาหรือว่าเสียหายพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะสำหรับตรงนี้เรื่องโครงสร้างต่างๆความแข็งแรงอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าคุณใช้งานในห้องแอร์เนี่ยอันนี้เนี่ยผมเน้นเลยนะสำหรับคนที่ชอบความเย็นนะมันเห็นชัดแบบชัดเจนจริงๆนะอย่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอาเพื่อนที่ยังไม่เคยนั่งแล้วก็มานั่งให้ดู feeling สัมผัสแรกเป็นยังไงก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว bewell enfold Cool ตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่าง description ราคาตอนนี้เนี่ยผมเห็นประมาณนะครับ 24,000 ประมาณ 23,900 บาทประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ไว้ที่ด้านล่างได้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ถ้ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามพวกเราหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วกันนะครับถ้าเราสามารถหาคำตอบได้เราจะมาตอบคอมเมนต์คุณให้นะครับก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ